คลิปนี้ห้ามพลาดเลยนะท่านผู้ชมผมขอแนะนำคันนี้นะเป็นรถเข้าใหม่นะเจ้า Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender ขับสี่นะคันนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับเลขไมล์แค่ สองหมื่นสองพัน โลนะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction cruise control เกียร์ paddle shift กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา แอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับคันนี้ สี่แสนกว่าบาทรถอายุแค่ปีกว่าๆเท่านั้นไมล์แค่ สองหมื่น นะครับคันนี้ราคาดีคันนี้เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นใครสนใจนะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านครับนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วในช่องต๊อปรถครอบครัวเจอกันอีกแล้วนะครับที่บริษัททออโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่นะครับน่าใช้มากคันนี้ต้องบอกเลยว่าราคาคุ้มนะครับคันนี้คุ้มมากๆเป็นเจ้า Toyota Fortuner นะครับคันนี้เป็น สองจุดแปด Legender ขับสี่นะคันนี้เป็นตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้รถอายุแค่ปีกว่าๆเป็นรถมือเดียวด้วยนะคันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วนะครับ สี่แสนกว่าบาทนะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ใช้งานอยู่เพียงแค่ สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับราคาตอนป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับกับราคาตอนนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่อยากจัดฟรีดาวน์หรือว่าอยากซื้อสดได้นะครับนะมีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านดอกเบี้ยพิเศษมีให้ สี่ ปีเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเดี๋ยวรายละเอียดตัวรถแล้วก็โครงสร้างบอดี้ตัวรถเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมในคลิปนี้กันนะสำหรับตัวรถมาที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับตัวรถนะครับจะได้มาเป็นสีดำเงานะสภาพสวยมากคันนี้นะครับเป็นตัว Legender ไฟหน้านะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ Daytime เป็นแบบ แอล อี ดี จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้สองตำแหน่งแล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะไฟเลี้ยวนะครับจะได้มาเป็นแบบ Sequential ด้วยไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับตัวนี้โฉมปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะได้เป็นตัวเอ่อโตโยต้านะครับคันนี้ก็จะเคลือบอะคริลิกมาให้ด้วยนะสำหรับโลโก้เขานะครับสีสันตัวรถนะครับสภาพสมบูรณ์นะเป็นสภาพแรกรับยังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ทำความสะอาดปรับสภาพนะครับคันนี้รับประกันโครงสร้างให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนสำหรับตัวโฉม Legender นะจะได้มาเป็นตัวล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวล้อแม็กนะครับเดี๋ยวเราก็ดูแลเก็บงานให้นะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงาขอบ ยี่สิบ นิ้วนะแล้วก็คันนี้รัดด้วยยาง Nexen นะคันนี้จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับน่าจะเป็นยางติดรถมานะครับคันนี้เดี๋ยวเราดูแลให้นะครับช่วงลงช่วงล่างนะครับอันนี้คือให้ดูเลยนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับคันนี้ก็จะมีการล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะครับนะแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆรับชมดูนะครับช่วงลงช่วงล่างเดิมหมดนะคันนี้นะครับนะบอกเลยว่าไม่มีรั่วซึมนะครับคันนี้ไมล์แค่ สอง หมื่นสองพัน โลเท่านั้นคุ้มมากๆ บันไดด้านข้างตัวนี้กระจกนะครับ มองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัว มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้แล้วครบนะสำหรับตัวนี้นะครับมือเปิดจะได้มาเป็นสีโครเมียมนะครับคันนี้มาพร้อมกุญแจ keyless Smart Entry มีมาให้ ตาปั๊มโตต้าอยู่ครบนะ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะ แล้วก็คิ้วกันสาดมีมาให้ครบๆนะ แล้วก็ด้านบนนะครับ rack หลังคานะครับ มีมาให้แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพารับชมในส่วนของภายในกันสำหรับภายในตัวนี้นะครับ จะได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำแบบนี้ปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ตัดด้วยสีไข่ไก่แบบนี้เลยสีเบจแบบนี้นะครับ ถือว่าสวยนะคันนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านนะ ไมล์แค่ สองหมื่นนะครับ ให้ดูด้านในกันนะผมขออนุญาตนะครับ นี่ให้ดูเลขไมล์สองหมื่นสองพัน โลเท่านั้นนะครับ รับประกันนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้าน มาพร้อม multifunction มี cruise control ให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับนะ มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแล้วนะครับคันนี้ แล้วก็แจ้งเตือนก่อนการชนเกียร์ paddle shift มีให้นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับคันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นหน้าจอแบบ touch screen แล้วนะ จะไม่จะไม่มีตัวปุ่มให้กดด้านข้างสำหรับเหมือนตัว Leader หรือว่าเป็นโฉม Legender ตัวเก่านะครับคันนี้ก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้นะครับ ตัวนี้กล้องมองหลังเส้นกะระยะเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับ สามารถปรับมุมมองได้นะครับ ตัวนี้ บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สี่แสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวแอร์นะครับได้มาเป็น dual zone แยกอิสระซ้ายขวาด้วย หรือสามารถปรับเป็นออโต้ได้นี่ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ปรับขับสองขับสี่โหมดลงที่ลาดชันรูเสียบ power outlet นะครับ แล้วก็มี wireless charger มาให้ด้วยนะคันนี้ ตรงนี้นะครับจะได้มาเป็นลายไม้สีดำแบบนี้สวยมากเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วดูหัวเกียร์นะครับ ไมล์สองหมื่นโล หัวเกียร์ไม่มีช้ำนะครับ ไมล์สองหมื่นโลแท้ๆเลยนะครับ กุญแจนะครับเป็น keyless แบบนี้สามารถเปิดฝาท้ายจากรีโมทได้ส่งเสียงได้นะครับนะ ถือว่าคุ้มคันนี้นะครับ ด้านบนนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับ ไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับนี่มีที่เก็บแว่นตาให้ครบๆ ด้านบนก็จะคุมโทนสีดำนะใครที่กำลังมองหาสีดำอยู่นะครับนะตัวนี้ต้องบอกเลยว่าได้ลำโพง เจ บี แอล แล้วด้วยนะครับนี่ให้ดูนะครับลำโพง เจ บี แอล นะครับรอบคันเลยนะครับนี่มีไฟ ambient light เล็กๆ น้อยๆให้นะสำหรับตัวท็อปแบบนี้นะครับดูตัวเบาะนะครับไม่มีฉีกขาดนะมีโหมด Eco โหมด Normal แล้วก็โหมดสปอร์ตให้โหมดกันล้อลื่นไถลที่วางว่าแขนได้มาเป็นหนังเดียวกับตัวเบาะเลยนะครับด้านนี้ก็จะมีกล่อง cool box ให้นะครับเก็บความเย็นได้นะสำหรับตัวนี้แช่น้ำได้นะครับด้านในตัวนี้ book service เอกสารทุกอย่างอยู่ครบ ภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนใครอยากซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ ราคานี้ต้องบอกเลยว่าคุ้มสุดในตลาดนะครับนะด้านนี้นะครับเปิดฝาท้ายนะก็จะมีkick sensor ให้นะครับนะตัวนี้สามารถเปิดฝาท้ายแบบเตะเปิดได้นะครับนะ park sensing push start มีมาครบนะครับด้านนี้นะครับมาดูแผงประตูกันสำหรับแผงประตูตัวนี้นะครับได้มาเป็นกระจกออโต้สี่บานมีcentral lock ให้ครบนะสำหรับแผงประตูนะโครงสร้างทุกอย่างเดิมรอย sealer แบบนี้นะครับ sealer เดิมนะครับทุกอย่างแล้วก็ด้านบนตะเข็บเป็น arc นะเดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดรับรองว่าสวยแน่นอนคันนี้นะครับให้ดูตะเข็บเป็น arc ด้านบนนะครับรับประกันโครงสร้างทุกอย่าง สวยเดิมชัดเจนแบบนี้ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับนานๆจะเข้ามาทีนะ ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับนี่ให้ดูเลยหัวน็อตนะครับเสาบีน็อตเดิมไม่มีรอยขันนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนใครอยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้ติดต่อหาผมได้เลยนะครับมาดู ด้านฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเบาะหนังสามหมอนสภาพสวยนะครับไม่มีช้ำนะให้ดูเลยแอร์หลังมีมาครบๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะสำหรับด้านหลังนะมีรูเสียบแบบปลั๊กไฟบ้านแล้วก็รูเสียบ ยู เอส บี ให้สองตำแหน่งนะครับนะภายในก็ถือว่ากว้างนะครับช่วงล่างดีนะคันนี้นะครับนะแล้วก็มาดูในส่วนของด้านหลังนะครับดิสเบรกมีไม้ครบทั้งสี่ล้อนะครับล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่แม็กขอบยี่สิบนิ้วนะครับช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวทำความสะอาดเก็บงานให้อยู่แล้วนะครับอันนี้คือเป็นรถแรกเข้านะครับเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับด้านหลังนะตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็นแบบ sequential นะครับแล้วก็ไฟเอ่อไฟไฟเบรกหรือว่าจะเป็นตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนนะฮะ Legender สองจุดแปด นะตัวนี้ก็มี Kick Sensor ให้แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวนี้นะครับมาดูด้านท้ายกันสำหรับเบาะที่นั่งแถวสามเป็นยังไงนะสำหรับเบาะที่นั่งแถวสามตัวนี้ก็สามารถปรับพับขึ้นได้แบบนี้นะครับเก็บได้นะตัวนี้ก็สามารถใส่ของได้นะครับมีแอร์หลังแถวสามให้แล้วครบนะครับนี่หัวน็อตโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะทุกอย่างสวยเดิมชัดเจนแบบนี้ไฟท้ายเดิมนะครับนะให้ดูทั้งสองฝั่งนะครับรีวิวบอกเลยว่ารีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยเผื่อพี่ๆท่านใดดูคลิปนี้จบนะรีบตัดสินใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับนี่ด้านนี้นะครับ จะมีในส่วนของ Kick Sensor นะครับนะก็จะมีบอกนะครับนะว่าต้องทำยังไงนะครับตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มแน่นอนคันนี้นะมาดูช่วงล่างกันสำหรับช่วงล่างนะครับล้อแม็กยางอะไหล่ยังไม่ได้ใช้งานช่วงล่างเดิมๆอันนี้คือยังไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้เก็บงานใดๆนะครับนะใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ให้ดูเหลี่ยมสันตัวรถกันก่อนสภาพสวยนะอาจจะมีการเก็บสีให้เล็กๆน้อยๆแต่รับประกันนะครับโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับมาดูในส่วนของฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้นะครับเบาะนะครับก็ได้มาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแผ่นเพจนะคันนี้นะครับ ปีปีสองพันยี่สิบสามนะครับผลิตปียี่สิบสามจดปีสองพันยี่สิบสามหัวน็อตนะครับโครงสร้างเสาบีนะผมขออนุญาตโฟกัสให้ดูนะครับนี่น็อตเดิมนะครับไม่มีรอยขันเลยนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สี่แสน กว่านะครับให้ดูตะเข็บเป็นอาร์คได้หมดนะครับใครที่อยากมาดูรถจริงมาทดลองขับกันได้นะครับนะคันนี้เดี๋ยวเก็บงานทำความสะอาดรับรองว่าสวยกว่าในคลิปอีกแน่นอนนะครับนี่เป็นรถแรกเข้าใหม่นะครับนะลำโพง เจ บี แอล ครบๆนะคันนี้เสียงเพราะแน่นอนนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบทุกบานนะครับนะตัวรอย sealer นะครับทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนแบบนี้นะครับฟรีนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคันนี้ warranty ศูนย์ยังมีอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับนะตาปั๊มโตโยต้านะครับที่กระจกหน้านะครับก็ยังแท้เดิมนะครับคันนี้กระจกเดิมนะไม่มีเปลี่ยนไม่มีถอดนะคันนี้นะภาษีพรบหมดสิบพฤษภาเดี๋ยวเราดูแลให้นะครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะภาษีพรบต่อให้ครบถ้วนเอาไปพร้อมใช้แน่นอนคันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเดี๋ยวผมพารับชมนะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับนะ พามารับชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์การคันนี้เครื่องยนต์นะได้มาเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นได้เป็นตัวขับสี่ด้วยนะใครที่สายลุยนะครับชอบนะต้องบอกเลยว่าคุ้มอันนี้คือเครื่องยนต์นะสภาพแรกรับนะต้องบอกก่อนเรายังไม่ได้ทำความสะอาดจริงๆนะคันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเครื่องยนต์หรือว่าอะไรใดๆเราล้างน้ำเปล่าด้านนอกแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆรับชมก่อนนะฮะมาดูด้านหน้ากันนะครับตัวหม้อน้ำนะครับทุกอย่าง mark ทุกอย่างอยู่ครบเดิมนะครับคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆเลยไมล์แค่ สองหมื่น คานหน้าโลโก้ตัว R อยู่ครบชัดเจนฝั่งนี้โลโก้ตัว L ชัดเจนแบบนี้ไฟหน้าแท้เดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนไม่มีถอดแบตเตอรี่เดี๋ยวเราดูแลให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับแล้วดูสภาพเครื่องยนต์ก่อนนะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีไหลเยิ้มนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าแห้งๆแบบนี้เลยนะไมล์แค่ สองหมื่น นะครับแล้วก็ระบบเบรก เอ บี เอส หรือว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมเลยจริงๆนะครับไม่มีรอยขันนะครับสภาพสวยนะครับนี่โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคันนี้แล้วก็ด้านบนนะครับแผ่นกันความร้อนสติ๊กเกอร์ทุกอย่างคำเตือนเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบเลยนะตัวสติ๊กเกอร์นี้ก็ยังอยู่ครบนะให้ดูได้นะครับคันนี้ถูกนะครับคุ้มแน่นอนคันนี้ได้ไปนะครับหัวน็อตทุกอย่างนะครับฝากระโปรง sealer นะครับนะเดี๋ยวพาดู sealer ด้านบนนะครับ sealer เดิมนะครับคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆสีเดิมบางๆทั้งคันเลยถ้าใครสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะเจ้า Toyota Fortuner นะ สองจุดแปด Legender ขับสี่ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสาม นะอายุรถแค่ปีกว่าๆเท่านั้นรีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยอยู่ต่างจังหวัดนะครับออกได้ออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลืออีกนะครับยาวๆนะเอาไปใช้งานยาวๆคันนี้นะต้องบอกเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปแล้ว สี่แสน กว่าบาทคุ้มแน่นอนคันนี้ได้เป็นขับสี่ Sigma โฟร์ด้วยถ้าใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยหรืออยากนัดเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะครับยินดีรับทุกอาชีพนะครับขอแค่มีเอกสารรายได้ชัดเจนติดต่อหาผมได้เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับ